สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ มิตซู ออโตเวิร์ค ศาลายาค่ะ วันนี้เราก็จะมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งเป็นความรู้เบื้องต้นนะคะ ในการดูแลรถค่ะ ค่ะ อย่างแรกนะคะ สิ่งที่เราต้องดูเลยก็คือรถแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีการดูแลแตกต่างกันไปนะคะ ก็คือเราดูจากคู่มือที่เขาให้มาก่อนนะคะ โดยอ่านรายละเอียดในการดูแลค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็คือการตรวจเช็คเครื่องยนต์ ซึ่งแนะนำว่าควรจะตรวจเช็คในช่วงเวลาเช้า หรือว่าให้เครื่องยนต์นะคะ เย็นตัวลงก่อนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เช็คที่น้ำมันเบรก เวลาที่เราเปิดเช็คก็เปิดเช็คเข้าไปเลย จะมีความใสแล้วก็ต้องเติมให้มันอยู่ในระดับคำว่า max ซึ่งจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ต้องไม่เติมไม่น้อยกว่าคำว่า min ในส่วนของขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็มาดูที่น้ำมันเครื่อง เวลาที่เราดึงก็คือดึงจากตัวนี้มานะคะ เขาจะมีระดับอยู่สองระดับ เวลาที่เราเติมน้ำมันเครื่อง เราก็ต้องเติมที่ระดับสเกลที่สอง นับจากข้างล่างมา แล้วก็ไม่ควรที่จะต่ำกว่าสเกลแรก เราก็ใช้การเช็ดก่อนนะคะ เพื่อวัดระดับของน้ำมันเครื่อง เราก็เสียบเข้าไป ค้างไว้สักแป๊บนึงนะคะ เราก็ดึงออกมา ซึ่งระดับของน้ำมันเครื่องก็อยู่ประมาณขีดที่สองพอดีเลย เราก็ต้องเช็คความใสด้วยค่ะ ค่ะ ในจุดต่อไปนะคะ เราก็มาเช็คกันที่ที่ปัดน้ำฝนนะคะ ก็จะเช็คได้ไม่ยากเลย ก็คือเขาจะมีสัญลักษณ์อยู่แล้ว เป็นแบบนี้เลยค่ะ เราก็ต้องมาตรวจเช็คนะคะ ระดับน้ำนะคะ อย่าปล่อยให้แห้งจนเกินไป โดยการเปิดขึ้นมาดู ว่ามีระดับน้ำเพียงพอไหม เพื่อใช้ทำความสะอาดกระจกค่ะ ในส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือหม้อน้ำนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้เลย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่บอกไว้ว่าไม่ควรที่จะเปิดขณะที่เครื่องร้อนจัดนะคะ แต่ถ้าทางที่ดีที่สุดเลยก็คือให้ช่างผู้ชำนาญการนะคะ ในการเปิดเช็ค แต่ว่าถ้าเราจะเช็คเราก็ควรจะเช็คกับหม้อพักน้ำซึ่งแต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกัน บางทีก็อยู่ใกล้ๆฝั่งนี้บ้าง แต่อันนี้คือถ้าเป็นตัวนี้ก็จะอยู่ข้างล่างนะคะ เราก็มาเช็คระดับน้ำว่าเขามีน้ำเพียงพอแค่ไหน แต่ก็ไม่ควรเติมจนเต็มเกินไปค่ะค่ะ อีกส่วนที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือแบตเตอรี่นะคะ โดยปกติแล้วแบตเตอรี่จะมีอยู่สองแบบนะคะ ก็จะเป็นแบบน้ำแล้วก็แบบแห้งนะคะ ถ้าเป็นแบบน้ำนะคะ ก็ต้องหมั่นตรวจระดับน้ำนะคะ โดยที่เติมที่อยู่ในระดับแม็กนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ต้องไม่ต่ำกว่ามิลค่ะ ค่ะ อีกส่วนที่สำคัญมากๆเลยก็คือยางรถยนต์ค่ะ วิธีการดูนะคะ ปีผลิตของยางนะคะ ก็ดูที่เลขตรงนี้นะคะก็จะเป็นสัปดาห์ที่สองปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ค่ะวิธีการดูว่าเราต้องเติมลมยางเท่าไหร่นะคะปกติก็จะมีตามฉลากที่อยู่ข้างประตูคนขับนะคะ ก็จะมีการดูตรงนี้สมมุติว่าเรานั่ง หนึ่งถึงห้า คน สมมุติรถคันนี้นะคะก็จะเติมล้อหน้าอยู่ที่ สามสิบ ล้อหลังอยู่ที่ สามสิบ แต่ถ้าเราจำนวนคนอยู่ที่ หกถึงเจ็ด คนเราก็เติมล้อหน้า สามสิบ ล้อหลัง สามสิบแปด ค่ะ ค่ะนี่ก็คือความรู้เบื้องต้นนะคะในการดูแลรถนะคะแต่ทางที่ดีที่สุดเลยเราก็ควรจะเข้ามาที่ศูนย์บริการโดยที่เรามีช่างผู้ชำนาญการในการดูแลนะคะเพื่อให้ลูกค้ามีความมั่นใจแล้วก็ปลอดภัยในทุกเส้นทางค่ะ ค่ะโดยศูนย์บริการของเรานะคะที่ มิตซู ออโตเวิร์ค ศาลายาก็จะเริ่มเปิดบริการทุกวันรวมถึงวันอาทิตย์ด้วยนะคะเริ่มวันที่ หก กันยายนนี้ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะหากเพื่อนๆหรือว่าลูกค้าชื่นชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ